All right, the Phantom Thieves are back in action. Are you ready?
หลังจากวางจำหน่ายภาคญี่ปุ่นในชื่อ Persona 5 Scramble ผ่านไป 1 ปีเต็มๆ ก็ได้เวลาข้ามน้ำข้ามทะเล ออกสู่สายตาชาวโลก กับภาค spin-off ของเกม JRPG สุดฮิต และน่าจะเป็นภาคที่ยอดเยี่ยมที่สุดของซีรีส์นั่นก็คือ Persona 5 แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เกม Turn-based RPG อีกแล้ว แต่ได้ทีม Omega Force เจ้าของผลงานเกมสไตล์มุโซมากมาย มาร่วมพัฒนา ดังนั้นภาคนี้จะมาในแบบ Action RPG Hack and Slash แบบ1ต่อ100สไตล์มุโซแทน ก็มาดูกันว่าภาคเสริมของเกม RPG ยอดเยี่ยมแห่งยุค จะสามารถสานต่อชื่อนี้ไปสู่แนวทางอื่นๆได้หรือเปล่าใน
Game over!
We're taking back those stolen desires.
Let's do this!
Persona 5 Strikers Review
Whoa! What happened to you guys?
Not just me. You changed too.
เรื่องราวใน Persona 5 Strikers จะเริ่มต้นหลังจากจบภาคหลักไปได้ไม่กี่เดือน กลุ่มตัวเอกจอมโจร Phantom Thief ก็นัด reunion กัน เพื่อที่จะเพลิดเพลินกับวันหยุดฤดูร้อน แต่ทว่าความสุขของพวกเขาก็ถูกขัดขวางด้วยเหล่าร้าย ที่มาแย่งชิงความปรารถนาของมนุษย์ซ้ำร้ายตำรวจยังกลับมากล่าวหาว่าเป็นฝีมือกลุ่ม Phantom Thieves อีกด้วย จึงทำให้พวกเขาต้องออกเดินทางไปทั่วญี่ปุ่น เพื่อทวงคืนชื่อเสียง พร้อมทั้งจัดการกับต้นตอของเรื่องนี้ เนื่องจากเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นทั่วแผ่นดินญี่ปุ่น กลุ่ม Phantom Thieves จึงไม่ได้อยู่แค่ในโตเกียวอีกแล้ว และแน่นอนว่านี่คือช่วงวันหยุดฤดูร้อน นั่นก็แปลว่าเราไม่ต้องคำนึงถึงกิจวัตรที่โรงเรียน รวมไปถึงไม่มีระบบปฏิทินที่เป็น signature ของ Persona 5 อีกแล้วด้วย และด้วยรถ RV ที่ขอยืมมาก็ทำให้การผจญภัยครั้งนี้กลายเป็นเหมือนการเดินสายแอคชั่นตะลุยทัวร์ญี่ปุ่นนั่นเอง และนอกเหนือจากตัวละครหน้าเดิมๆ จากตัวเกมหลักแล้วใน Strikers ยังมีตัวละครหน้าใหม่ที่ถือว่านำเสนอออกมาได้น่าสนใจทีเดียว การเล่าเรื่องใน Persona 5 Strikers ยังคงให้อารมณ์ของ Persona 5 อย่างเต็มเปี่ยม รวมไปถึงบรรดามุกต่างๆ ที่ยกมาจากตัวเกมหลัก ซึ่งหากใครที่อินกับเรื่องราวและตัวละครใน Persona 5 นั้น จะต้องฟินกับภาคนี้อย่างแน่นอน แต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยสัมผัสตัวเกมหลักมาก่อน ก็แนะนำว่าให้ไปหา Persona 5 มาเล่นก่อนดีกว่า เพราะในแง่ของเรื่องราว ตัวเกมไม่ได้เปิดรับผู้เล่นหน้าใหม่เท่าไหร่นัก และอีกจุดเด่นของซีรีส์ที่ยังคงมีอยู่ใน Strikers ก็คือการถ่ายทอดความสัมพันธ์ ระหว่างเพื่อนๆในทีมที่ทำได้ดี และยังผูกเข้ากับ gameplay ด้วย bond level หรือระดับสายใยของตัวละคร โดยการทำตามคำขอ และออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆ จะเป็นการเพิ่มค่าความสัมพันธ์ ที่จะได้คะแนนมาเพื่อซื้อ skill ต่างๆ ได้ ตลอด 35-40 ชั่วโมงของเนื้อเรื่องหลัก นอกเหนือจากการต่อสู้แล้ว เราและ Phantom Thieves คนอื่นๆ จะทำการสำรวจตัวฉาก ที่จะเป็นแผนที่ภายในตัวเมืองในแต่ละจังหวัดของญี่ปุ่น เพื่อแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ด้วยการสำรวจสภาพแวดล้อมและพูดคุยกับผู้คน User Interface หรือหน้าเมนูต่างๆของเกมก็ยังคงใช้ธีมเดียวกับเกมหลักต้นฉบับ ซึ่งอาจจะดูเป็น signature และหวือหวาเมื่อเล่นไปแรกๆ แต่ถ้าใครผ่าน Persona 5 มาแล้ว อาจจะรู้สึกเอียนๆได้ รวมไปถึงฉาก cutscene ในฉากต่อสู้ที่แม้จะไม่ได้นานอะไร แต่เมื่อเจอบ่อยๆ ก็เบื่อได้เช่นกัน
Looks like this place is connected to the metaverse.
These cases are very reminiscent of last year's change of heart epidemic.
งานด้านภาพใน Strikers ให้อารมณ์เดียวกับใน Persona 5 ทั้งงานศิลป์และรายละเอียดต่างๆ ที่บอกได้เลยว่าสวยงามและยอดเยี่ยม แต่ก็มี trade-off ด้านกราฟิกที่ลดคุณภาพและความละเอียดลงไปบ้าง แลกกับปริมาณ object ในฉาก โดยเฉพาะบน Nintendo Switch ที่รู้สึกได้เลยว่าบางจังหวะไม่ค่อยคมเท่าไหร่ ส่วนใน ps4 นั้นมีออปชันให้ปรับโหมดได้ว่าจะเน้น frame rate ที่ 60 fps หรือเน้นกราฟิกแต่ลด frame rate ลงไปที่ 30 fps และอีกสิ่งที่น่าหงุดหงิดในเกมคือช่วงเวลา load time ที่นานเกินไป เสียงเพลงคืออีกสิ่งที่ทำให้เกมจากซีรีส์นี้โดดเด่น ที่ต่อเนื่องมาถึง Persona 5 และแน่นอนใน Strikers ก็เช่นกัน โดยยังทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมทั้ง Original Soundtrack และเพลงในแต่ละเหตุการณ์ บวกเข้ากับ Sound Effect และแน่นอน Voice Acting ที่สุดยอด ที่แฟนๆ Persona 5 จะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
Wicked changes of heart you forced on the people.
หลายๆ คนคงคิดว่า Strikers จะกลายเป็นเกมมุโซ1ต่อ100 ในแบบที่ Omega Force ถนัด แค่มีเรื่องราวและธีมในแบบ Persona 5 เท่านั้น ที่แน่นอนว่าคุณยังจะได้เจอกับปริมาณศัตรูมหาศาล และแอคชั่นต่อคอมโบสุดมันอลังการ แต่บอกเลยว่าเกมนี้มีอะไรมากกว่านั้น การต่อสู้ใน Strikers เราจะสามารถล็อกศัตรูได้ด้วยปุ่ม R3 และเราจะมีปุ่มแอคชั่นทั้งหมด 6 ปุ่ม ที่จะผสมผสานกันระหว่างโจมตีปกติ ท่าพิเศษ ปืน อัญเชิญ กระโดด หลบหลีก และเรายังสามารถผสมผสานเพื่อให้การเล่นดูลื่นไหลมากขึ้นได้อีก ไม่ว่าจะเป็นการสลับการต่อสู้ระยะใกล้และไกล กระโดด 2 ชั้น หรือหลบหลีกกลางอากาศ ในการต่อสู้กับบรรดาศัตรูและมีชีวิตรอดให้ได้ในแต่ละ wave และบางแอคชั่นจะมีการหยุดเวลาให้ผู้เล่นตัดสินใจเลือกทำสิ่งต่างๆ ได้ และอีกระบบที่สำคัญเหมือนเป็นเอกลักษณ์ของซีรีส์ก็คือการอัญเชิญ Persona ในการค้นหาจุดอ่อน เปลี่ยนสภาพสถานะของตัวละคร และการร่ายเวทเพื่อเพิ่ม buff หรือ debuff ที่ยังคงเป็นส่วนสำคัญใน Strikers อยู่เช่นเคย ระบบ Once More ที่จะใช้หลังจากที่เราค้นหาจุดอ่อนของศัตรูได้ โดยเป็นการทำ Follow up Attack เพื่อสร้างความเสียหายต่อเนื่อง นอกจากนั้นยังมีเกจ Show Time ที่จะได้จากการโจมตีศัตรู ที่หากสะสมจนเต็มก็จะสามารถใช้ Super Attack ที่ไม่ใช่แค่สร้างความเสียหายได้เยอะแล้ว ยังเป็นการขัดจังหวะการโจมตีของศัตรูได้อีก และยังมีท่า Finisher ที่จะแตกต่างกันในแต่ละตัวละคร โดยจะใช้หลังจากจบคอมโบ ที่ทำออกมาอลังการและสะใจทีเดียว ตัวละครแต่ละคนใน Phantom Thieves ยังมี Move Set และท่าพิเศษที่ไม่เหมือนกัน ที่จะส่งผลต่อการต่อสู้และ Play Style ที่แตกต่างกันอีก โดยตัวละครในเกมนี้นั้น เราจะสามารถใช้ได้ตั้งแต่ต้นเกม พร้อมๆกับตัวละครใหม่อย่างสาวน้อยโซเฟีย โดยรวมแล้วระบบการต่อสู้ในเกมนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆ ซึ่งถ้าจะให้นึกภาพเกม Persona 5 ในแบบเกม Action ก็ให้ความรู้สึกได้เลยว่าต้องออกมาเป็นแบบนี้ ที่ทั้งสนุกและตื่นเต้น ไม่ใช่แค่ action และการใช้ท่าต่างๆ เท่านั้น แต่ระบบของเกมยังทั้ง solid และลึก รวมไปถึงต้องวางกลยุทธ์ในการต่อสู้อีกด้วย gameplay ใน Persona 5 Strikers นั้น จึงออกมาทั้งรวดเร็ว เท่ ท้าทาย สนุกมากๆ และเล่นได้ไม่เบื่อตั้งแต่ต้นจนจบเลย นอกจากการต่อสู้แล้วศัตรูจะทำการ drop mask หรือหน้ากากที่จะทำให้เราสามารถใช้ Persona อื่น ๆ ที่มีจุดแข็งและจุดอ่อนที่แตกต่างกัน นอกจากนั้นเรายังสามารถเข้าไปยัง Velvet Room เพื่อ Fuse Persona ได้อีกด้วย และหากเราได้หน้ากากซ้ำมา ก็จะสามารถเปลี่ยนเป็น Persona Point แทน เพื่อเอามาใช้ Up Level และเพิ่ม Stat ให้กับ Persona ของเรา
We steal the desires of the wicked and make them change their ways.
I'm gonna make you mine! All mine!
หลายๆคนคงไม่ได้คาดหวังอะไรที่สดใหม่มากนักกับ Persona 5 Strikers แค่เกม Spin-off แนวมุโซที่ใช้ธีมแบบ Persona 5 แต่บอกได้เลยว่านี่คือเกมที่อัดแน่นไปด้วยคอนเทนต์จาก Persona 5 มากมาย แค่มีกิมมิคของการตะลุมบอนศัตรูจำนวนมากเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นระบบและ gameplay ที่ลึกซึ้งแต่มันและสนุกเล่นได้ไม่เบื่อ เรื่องราวและโลกของเกมที่มีความเป็น Persona 5 สูงมากๆ แม้ว่าจะมีขัดใจเรื่องกราฟิกที่ลดทอนลงมาจากเดิม และช่วงเวลาที่โหลดนานเกินไป แต่ด้วยงานศิลป์และซาวด์แทร็กที่เป็นเอกลักษณ์ บวกกับ element ต่างๆ จาก Persona 5 ที่อัดแน่นลงมาในเกม Action RPG Hack and Slash เกมนี้ ก็น่าจะทำให้แฟนๆ Phantom Thieves ที่อินกับโลกของ Persona 5 อยู่ ยอมเปิดใจเปลี่ยนจาก Turn Based RPG มาลองสัมผัสเกมนี้และจะไม่ผิดหวังแน่นอน
We always choose to change someone's heart instead of harming them.
และนี่ก็คือแนนรีวิวจากหลายสำนัก สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Persona 5 Strikers พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือกดสมัครสมาชิกเพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ
That's the Phantom Thieves' way, and always will be.